นี่อาจจะเป็นตอนจบที่ไม่สวยงามสักเท่าไหร่ของศูนย์หน้าจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว รายการฟุตบอลนักเรียนที่เหล่านักเตะขาสั้นใฝ่ฝันที่จะมายืนบนสังเวียนระดับประเทศ น้ำตาแห่งความผิดหวังที่หลั่งไหลอยู่บนใบหน้าของชายคนนี้ เกมนัดชิงชนะเลิศที่จะติดอยู่ในความทรงจำของเขาและชาวแสดดำหนึ่งในนักเตะโนเนมเลือดสมุทรปราการที่ปลุกกระแสกับโรงเรียนราชวินิตบางแก้วได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งและนี่คือ LEN PEN TEAM HISTORY ของแม็กกี้สุวรรณภูมิเงินหลวง สนับสนุนโดย Bangkrirk Design แบรนด์เสื้อผ้ากีฬาที่ให้คุณมากกว่าคุณภาพ สโมสรฟุตบอล PBDS น้องรัก PB คู่ Supporter มีเดียสมังกร รับไลฟ์สดจัดการแข่งขันทั่วประเทศไทย Fu-Alone Shop แบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นสัญชาติไทย ใครใส่ก็ดูดีแพนด้าช็อปร้านเสื้อฟุตบอลและฟุตซอลเดินสาย สั่งซื้อได้ที่ Facebook Shopee และช่อง TikTok 2S Store Ayutthaya ช็อปรองเท้าฟุตบอลมือหนึ่งและมือสองรับประกันอายุการใช้งานราคาจับต้องได้ สั่งซื้อได้ที่ Line @2S Ayutthaya และเพจ Facebook 2S Store Ayutthaya และบริษัทธีรพัฒน์ชิปปิ้งแอนด์เซอร์วิสจำกัด บริการนำเข้าและส่งออกสินค้าทุกชนิด บริหารงานโดยพี่ใหญ่ธีรพัฒน์ เด็กคนนี้ลืมตามองโลกเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2549 เป็นชาวบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ โดยในวัยเด็กเขามักจะเห็นคุณพ่อของเขาชื่นชอบที่จะรับชมฟุตบอล และในเวลาต่อมาเขาก็ได้ขอให้คุณพ่อพาไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆ จนในวัย 7 ขวบ เขาคนนี้ก็ได้เข้ามาฝึกสอนลูกหนังกับโค้ชนิวทันนิธิในอคาเดมี่นำสุข อคาเดมี่เล็กๆที่มักจะขัดเกลาและส่งต่อนักเตะฝีเท้าดีไปสู่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วมาแล้วหลายต่อหลายคน และในอคาเดมี่แห่งนี้เด็กคนนี้ถูกมองขาดจากโค้ชนิวว่าในอนาคตเขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมด้วยพรสวรรค์ที่ติดตัวและพรแสวงของเขาที่แม้ในขณะนั้นเจ้าตัวจะเล็กที่สุดในรุ่นก็ตามแต่โดยวิธีเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ในตำแหน่งศูนย์หน้าและยังเล่นได้ดีทั้งสองเท้าทำให้นี่คือตัวชูโรงในรุ่นนั้นของอคาเดมี่นำสุขที่ประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์มาอย่างมากมายจนในวันที่เขาคนนี้ต้องถูกส่งออกไปยังโรงเรียนราชวินิตบางแก้วเขาสามารถผ่านการคัดเลือกสุดหินจากอาจารย์ศักดาสุขสวัสดิ์เฮดโค้ชของโรงเรียนจนได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกชาวแสนดำและผลงานที่เตะตาที่สุดคงจะหนีไม่พ้นกับการคว้าตำแหน่งดาวซัลโว 2 ปีซ้อนจากรายการกรมพละ 18 ปีก่อในปี 2023 และปี 2024 เด็กคนนี้คือหนึ่งในศูนย์หน้าที่แบกความหวังในการพังประตูทุกการแข่งขันภายใต้สีเสื้อของราชวินิตบางแก้วเขาคือหนึ่งในความสำเร็จของรั้วแห่งนี้เด็กหนุ่มที่เคยเกเรจนถูกโค้ชอย่างอาจารย์ศักดาต้องเรียนเชิญผู้ปกครองมาแล้วหลายครั้งหลายครากับวีรกรรมสุดแสบของเจ้าตัวจนในวันที่เขาต้องปรับปรุงตัวเขารู้ดีนะครับว่ามันยังไม่สายที่ตัวเองจะกลับมาสู่เส้นทางที่เคยวาดฝันเอาไว้และหลังจากนั้นเขาก็สามารถพิสูจน์ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของตัวเองจนในรายการใหญ่อย่างแชมป์กีฬา 7 HD รายการที่เป็นความฝันของนักเตะหลายๆคนเขาคือหนึ่งในนั้นที่ใฝ่ฝันที่อยากจะเล่นในสนามสุพัชลาไสยแห่งนี้ทุกวินาทีในการแข่งขันตั้งแต่รอบแรกเขาคนนี้เป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่พาทีมผ่านเข้ามาอย่างรอบลึกๆชื่อของแม็กกี้สุวรรณภูมิเงินหลวงถูกพูดซ้ำๆจนกลายมาเป็นความหวังในการพาทัพแสนดับกลับสู่ความยิ่งใหญ่ในรอบ 17 ปี วินาทีที่ชายคนนี้ก้าวลงสู่สนามในนัดชิงชนะเลิศท่ามกลางแฟนบอลนับพันชีวิต แน่นอนว่าเขามาไกลจากวันแรกที่นั่งรับชมฟุตบอลกับคุณพ่อ นี่อาจจะเป็นนัดชิงชนะเลิศที่ดีที่สุดอีกหนึ่งนัดของชีวิตการเป็นนักฟุตบอล การแข่งขันที่สุดตื่นเต้นเร้าใจ ที่แม้ผลของการแข่งขันจะเป็นทางด้านของทีมเต็งอย่างภัทรบพิตรที่นำห่างถึง 4-1 และจังหวะฝันร้ายของเจ้าตัวที่ไปทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษ หยุดเส้นทางของตัวเองในรอบชิงชนะเลิศไว้แค่เพียง 39 นาทีวินาทีที่ก้าวเท้าออกจากสนามพร้อมกับคราบน้ำตาที่เปื้อนใบหน้า เขารู้สึกถึงความผิดหวังที่เขาไม่ได้อยู่ในสนามจนครบแมตช์ชิง อ้อมกอดที่ปลอบประโลมจากอาจารย์ศักดา พร้อมกับเสียงบนอัฒจันทร์ที่ตะโกนบอกว่าไม่เป็นไร มันยิ่งทำให้เด็กคนนี้ยิ่งกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แม้ในบทสุดท้ายเขาจะไม่สามารถพาทีมโรงเรียนราชวินิตบางแก้วคว้าแชมป์ได้อย่างที่หวัง แม้ในตอนสุดท้ายเขาจะจบทัวร์นาเมนต์แห่งฝันได้อย่างไม่สวยงามแต่อย่างหนึ่งที่เขาและทุกๆคนในทีมได้ทำสำเร็จและดีที่สุด นั่นคือการที่ได้พาเหล่าอดีตเลือดแสดดำกว่าพันชีวิต ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบหลายๆปี ได้มีช่วงเวลาที่สนุกร่วมกัน และพร้อมใจกันเปล่งเสียงราชวินิตบางแก้วแพรวเผิดพริ้งด้วยกันอีกครั้ง ทุกคนล้วนอยากขอบคุณนายและทีมกับการแข่งขันครั้งนี้ สู้ต่อไปและเข้มแข็งกว่าเดิม นายจะต้องไปได้ไกลกว่านี้ และนี่คือเรื่องราวของแม็กกี้ สุวรรณภูมิ เงินหลวง